2881
เอาทั้งหน้าบ่แพ้
แม่นเอาทางนี้ล่ะ
กำนันแพ้มาหยังกันน่ะ
มาคนละเครื่องครับ
หาคนละครึ่งหัวกระเตือนบ่
มันก็ตื่นหิวข้าว
หน้าก็บ่ทันได้ช่วยผมก็บ่หวีเฮ็ดจูจุอยู่โอ้
สวยแล้ว มันขี่รถมามันเลยเป็นจั่งซี้
ติ
อือ
จังพ่อผู้ให้เฮ็ดอุจุอยู่หน้าก็บ่ยิ้ม
เติมแล้ว
คนหัวกระตื่นเลยเป็นจั่งซั้นล่ะ
ก็ตื่น ตื่นแล้วก็มาหิวข้าวบัด
<laughs> มากับแม่ครัวเลา
ก็เลยมารูดคนละครึ่งไปหาเฮ็ดกิน
แม่ครัวถูกหมากัดยังเอามานำอยู่
แม่ครัวหมากัดก็ช่าง
โพดเหลีย
เติมแล้ว
สแกน
เพิ่นนั่นโพดวันเกิดเพิ่นมื้อวานนี่เมื่อคืนนี่เพิ่นเลยเป็นจั่งซั้น
สแกนของแม่
ถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายคลิปเอาจัก 5 นาทีก่อน
ถ่ายคลิปอยู่
อันนั้นมันกินแก้สะแหมสมาแน่นี่ โอ้ย
อ๋อแม่ครัวเจ้าปิ้นหน้ามาดูนั่น
ครับ
แม่ครัวจะมาซื้อหยัง
มาซื้อแนวไปเฮ็ดกินให้กำนัน
ซื้ออันใด อันแน่ๆแม่
จะบาทจะบาทนี่
ได้
กับข้าวให้กำนัน
เอาใส่เป๊ปซี่เจ้าได้ไป
อันนี้จะบาท
ได้แล้วได้เป๊ปซี่แล้วนี่เป๊ป
แม่
อันมาแม่นขวด35อัน45ดินั่นน่ะ
ซี่
30
เอา30บ่
เอา
กำนัน
ก็
30
แท้
30ตัว จะบวก45แล้วบ่
เอามัน45ก็มีนั่นโอ้ 35นั่นมีนั่นน่ะ35กับ30มันน่ะ
อยู่ไส มันมีแต่รุ่นนี้แหม
เอากำนันแท้เว้าเอา
อันนี้จะบาทนี่ อันนี้จะบาทแม่
25 บาทถือ
มันบ่มีขวดใหญ่
โทรศัพท์เห็นไหม
มีแต่อันเดียวกัน
แม่อันนี้จะบาทนี่
เอาขายถ้าเขาจะบาทมันลืมราคาแล้วเออ
15บวก15
บ่มีอันใหญ่
นี่เด้
โอ้ยมันไปหลีอยู่ทางหลังพุ่นเนาะ เอาอันนี้ขึ้นไปครับ
เอายังว่าขวดใหญ่มือเอาไปกินอยู่หน้าน่ะ เอามันคือสูตรคักแต่นั่นเปิดก็บ่ออกคนนี้
เฮ้ยเมื่อยเด้
แต่จ้าหัวหน้านอกบอกกำลังบ่ได้ไปติ
แม่น240แล้วนี่ยังจะบาทยัง60บาท เอาแม่เอามันหมดแม่60บาทน่ะ
เอาปิ้งไก่เอาหยัง
หาเอาแม่
เอาน้ำมันไปใส่ก็ได้
เอาแม่
เอาน้ำมันบ่
น้ำมันพืชขวดหนึง
อันพอได้60บาทเด้อ มีเงินเติมได้จ้ะมื้อนี้
นี่55 บาท มันขวด มันเดี๋ยวจะบาทแค่
60
มันจะได้ทอด5 บาทจ้ะ
เออ ไปน้ำโคกก็ได้
สแกนไหมโอ้ยเนี่ยสแกนบ่ได้อีกละ
ได้จักนาทีแล้วนะ
สอง
ถ่ายไปละเอาไปนั่นมันนะปุ่นแค่เราไปถ่ายกล้วยมันนะ
แม่ง
ปุ่นมากล้วยหลายๆคนไป
กล้วยมีเป็นตะหวีมีหวีเน่าๆ
โอ้ยบ่เน่างามอยู่ค่ะ
บ่แม่ เอาให้ข่อยแหน่เปีย
คนสิบ่มาซื้ออย่าไปหาว่ามันเน่า
บ่ หวีแบบขายบ่ออกมาให้ข่อยแหน่เปียง
เออสิให้อยู่
ปลากล้วยงามแท้กล้วยมาแต่นาตินี่
กล้วยมาแตนาบ่ซุ่มนี่มันเขามาส่งให้บ่งามเลย
งามให้
บ่เอาซุ่มมันงามๆโซ่ให้เพิ่นเบิ่งแหน่
มันก็งามปานนี้ตัวจะเอาส่ำใด
นั่นเด้ทางหน้ามันเพิ่นได้ละเราหนทางเพิ่นแหม
โอ้ มันบ่ทันสุกซุมนั้น
บ่ทันสุกกันนั่นเด้มันสุกกันน่ะ เออ
ผู้ใดอยากได้กล้วยไปบวชซี่พี่น้องเป็นตาแซ่บให้เบิ่ง
อืม
งามให้กล้วยเหลืองๆเทียๆบักอือก็มีบักอือบักตน
เอามาทำไมที่เอาวีได้น่ะนะกล้วยน่ะ
ฮะ
เอากล้วยจะวีได้ก็มา
เอาวีนี่
เออวีผู้ให้น่ะไปกินจังหวาน วีผู้งาม
<laughs> บักอือบักตนบักเกียเคียไข่ก็มี
เอาไปคั่วแล้ว
โอ้ยหิวข้าวบักพริกยังบ่ได้ยาย เอ้ย
กำนันแท้สิมาซื้อหยังก่อน
มาซื้อหมูซื้อไก่ไป
พุ่นน่ะของเราซื้อเอามาเบิ่ง
เฮ็ดกิน มัน
กินบ่หมดดอกเรา
กินบ่หมดซ้ำมัน
กินเราก็จะไปเมาได้อ
แปดคนวันนี้ว่าเมาใส่อีกเนาะ
มาเมาย้อนหลังมันเกิดเนาะ
<laughs> เกิดย้อนหลังบ่
เกิดย้อนหลัง เกิดก็เกิดโพดดอก
ไปยังน้อย โอ้ยอยากกินขนมเส้นอีกเนี่ยอีนั่นบ่ทันตื่นอยู่อีเคทีบ่ทันตื่นให้มันตื่นกัน
มันตื่นเจ้าเดี๋ยวมันตื่นยามใดจังสิบ่ายโมง
มันตื่นแล้วแต่ว่ามันนอนอีกไหม
เอาเรียกมันขาดหลายเป็นซั่น
อ่ะซ้ำนี่แหละพี่น้องสิสแกน
เออ
คนละเครื่องกัน
เอาซ้ำนั่น
ปิ้งหมูก็มีเด้อปิ้งแหนมก็มีเด้อผู้ใดอยากมานะ
เอาซ้ำ
ปิ้งไก่มื้อนั้น
ได้จักนาที
เอาขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ3-4 นาทีกว่า
บอกว่าอยู่บ้านแม่ตึมเนี่ย
อยู่บ้านแม่ตึม
อันนี้บ่ได้สิเดียวกันไว้
บ่แล้วเนาะอันนี้มาคนละครึ่งเนาะอันนี้ธนาคาร
อยู่บ้านแม่ตึมเด้อพี่น้องร้านค้าแม่ตึมร้านค้าชุมชนนะครับบ้านดอนแค้นบ้านคอนะครับหมอลำเสียงมีหกสื่อหนีหมดเข้าหนีหมดเอาขอบคุณพี่น้องหลายๆฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องแม่ตึมด้วยนะจ๊ะขอบคุณจ้า